แล้วครับ กิจกรรมยามดึกไม่มีเหี้ยอะไรทำนะครับ เรามาตั้งบังเกอร์นี้เกียวเลยนะครับ ขึ้นดูความสูงโดยประมาณนะครับ สูงชิบหาย สูงเหี้ยเลยนะครับ เดี๋ยวมาอยู่บนยอดแล้วนะครับเต้นอะไรครับแหะ ก็โดดมาด้วยความสูง ลงมาหน้าแหกนะครับ เราก็ใช้ความพยายามนะครับ โอ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเล่นแล้วกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าแหก ซึ่งคลิปก็ไม่มีเหี้ยอะไรมากนะครับ เอาละครับมีเท่านี้นะครับ คือกูไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรครับ แค่ตั้งบังเกอร์กูก็ขี้เกียจตั้งแล้วนะครับ ขอจบคลิปอุบาทอุบาทนี่กันแล้วกันนะครับ กันละไป โอ้ยขึ้นมาถึงโอ้ยติดครับไอ้สัตว์เด้งอีกแล้วครับ ใช้ความสามารถของไทเกอร์ปีนขึ้นไปนะครับ โอ้ย โอ้ย อี ลองมาอีกครั้งครับ จบนะครับ